ออก BIGBIKE รู้ผลประเมินไวใน 3 นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์นะครับผมวันนี้ครับผมได้ตัวของเจลกำจัดสนิม KERNIK นะครับตัวใหม่ล่าสุดมาลองนะครับเขาบอกว่าเป็นเจลกำจัดสนิมที่สามารถที่จะใช้กับเรื่องของการกัดสนิมที่เป็นในเรื่องของรถนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นเหล็กนะครับเรียกว่าใช้งานง่ายก็คือป้ายไปปั๊บทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก็สามารถทำให้สนิมนั้นหลุดออกมาได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีขายอยู่ตามพวกร้านฮาร์ดแวร์ทั่วๆไปด้วยนะครับแต่ว่าผมเองก็ไม่มีโอกาสได้มาลองนะครับเพราะว่าปกติเขาจะเอาไปใช้กับพวกฮาร์ดแวร์เป็นหลักแต่ว่าวันนี้จะลองเอามาใช้กับงานที่เป็นพวกงานมอเตอร์ไซค์ดูนะครับตัวอย่างเช่นวันนี้ที่เห็นเลยนะครับก็คือรถคันนี้รถของลูกค้าครับสภาพค่อนข้างจะเสื่อมโทรมมากเพราะว่าลูกค้าเอาไปลุยน้ำมาแล้วก็จอดทิ้งเอาไว้นะครับอย่างเช่นตัวของขาตั้งเดี่ยวนะครับนี่ ขาตั้งเดี่ยวตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าสนิมนี่เกลอะกลางเลยนะครับขาตั้งเดี่ยวเห็นชัดเจนนะครับเหลืองๆเขียวๆแบบนี้นะครับตามมาด้วยขาตั้งคู่นะครับ ขาตั้งคู่ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสนิมเกลอะอยู่เหมือนกันนะฮะอันนี้คือสภาพของการใช้งานจริงๆนะครับรวมถึงพวกที่เป็นสนิมที่ติดอยู่ตามข้อต่อต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจะลองเอามาใช้กับในเรื่องของอุปกรณ์ที่อยู่ในมอเตอร์ไซค์ดูนะครับรวมถึงจริงๆแล้วจะมีในเรื่องของอุปกรณ์ที่อาจจะเรียกว่าเป็นส่วนควบนะครับอย่างเช่นตัวของท่อไอเสียตัวของ จานดิสเบรกนะครับซึ่งก็คืออุปกรณ์ของมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดวันนี้จะลองดูว่าเจลกำจัดสนิม KERNIK ตัวนี้เนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ วิธีการใช้งานนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับอย่างแรกก็คือว่าทำความสะอาดในเรื่องของตัววัตถุก่อนนะครับแล้วก็นำเอาตัวของผ้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมาทำความสะอาดกันนะครับเนี่ยอย่างอันนี้ผมก็จะมาฉีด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 ล้างๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ถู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 หน่อย ประมาณนี้ พอเราเห็นในเรื่องของคราบนะครับว่าอยู่ตรงไหนปั๊บเราก็เอาตัวของเจลกำจัดสนิม KERNIK เนี่ยนะครับหยอดลงไปเลย นี่ครับข้อดีก็คือว่ามันจะไม่ฟุ้งมันก็จะไม่กระจายแล้วมันก็จะไม่เละเทะด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวของเนื้อมันเป็นเจลนะครับเนี่ยครับใช้งานง่ายครับแล้วก็จริงๆแล้วผมก็ใช้นิ้วมือนี่แหละปัดปัดปาดเอานะฮะประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับก็ทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับทิ้งเอาไว้ก่อน โดยหลักการแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเพราะเนื่องจากว่าอันเนี้ยมันเป็นคราบสนิมที่เรียกว่าอยู่แบบนานมากๆฉะนั้นจะต้องทำให้ตัวของเจลกำจัดสนิม KERNIK เนี่ยทำปฏิกิริยาตัวของ สนิมก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวที่2ต่อขาตั้งคู่นะฮะเหมือนเดิมก็คือทำความสะอาดตัวของวัสดุก่อน นะครับล้างปึ๊บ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 ไป เช็ดให้สะอาดนะฮะเพื่อจะได้ดูว่าตรงไหนที่มีสนิมนะครับแต่จริงๆแล้วรถคันนี้ก็สนิมตึมไปหมดเลยจากนั้นก็ใช้ตัวของเจลกำจัดสนิมนะครับ KERNIK หยอดลงไปเลยครับ หยอดลงไปเลยประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็ป้ายให้ตัวของเจล KERNIK นั้น อยู่ทั่ว ชิ้นงานนะฮะประมาณนี้ โอเค ซึ่งตัวของเจลจริงๆแล้วถามว่ากัดมือไหมก็ไม่ได้กัดอะไรมากมายนะครับแต่ว่าทางที่ดีก็คือใช้ถุงมือดีกว่านะฮะอย่าใช้แบบผมนะฮะแต่ว่านี่คือรีบทำนะครับเอาล่ะโดยหลักๆแล้วก็น่าจะประมาณสัก15นาทีครับแล้วเดี๋ยวมาดูในเรื่องของตัวผลลัพธ์กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรครับ ในระหว่างที่รอนะครับเราก็จะลองนำเจลกำจัดสนิมนะครับ KERNIK มาลองใช้กับตัวของเครื่องมือในร้านนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็คือตัวสว่านนะฮะก็จะเห็นได้ว่าจะมีในเรื่องของตัวคราบสนิมที่ติดอยู่ตามชิ้นงานด้วยนะครับเอาไปว่าเดี๋ยวเราจะลองดูว่าตัวของเจลกำจัดสนิม KERNIK นั้นเอาอยู่หรือเปล่านะครับเหมือนเดิมครับก็คือทำความสะอาดนะครับแล้วก็มองดูว่าตรงไหนเป็นสนิมนะครับเราก็ทำการหยอดไปเลยครับ ด้วยความที่ว่าตัวของ ผลิตภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเจลฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบไม่เลอะเทอะนะครับแล้วก็ติดอยู่ในตัวของวัตถุค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะประมาณนี้ ผมหยอดให้ดูหมดเลยฮะนี่ประมาณนี้นะฮะ โอเค หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับก็คือทิ้งเอาไว้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะดูว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรครับ ระหว่างรอเหมือนกันนะครับผมก็ว่างๆจะลองดูว่าตัวของสนิมที่มันเกลอะกรังเนี่ยมันเอาอยู่หรือเปล่าสำหรับตัวของเจลกำจัดสนิม KERNIK นะครับตอนนี้เอาตัวของจันดิสนะฮะนี่จันดิสซึ่งแน่นอนนะครับผ่านการลุยน้ำลุยฝนมาพอสมควรเลยนะครับ และมีคราบของสนิมอยู่เราก็ทำการ ลาดลงไปเลยนะฮะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อยากจะให้ตรงไหนที่มันสนิมมันออกนะครับแล้วก็เจาะจงฮะเจาะจงคงเอาแค่ประมาณนี้แหละเอาให้เพื่อนๆได้ดูว่า ตามจุดต่างๆเพื่อจะได้มีเขาเรียกว่า before after ชัดเจนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครึ่งหนึ่งแล้วกันเนาะประมาณนี้ โอเค จากนั้นก็เหมือนเดิมครับทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็รอครับว่าตัวของน้ำยาเนี่ยนะครับหรือว่าตัวเจลเนี่ยนะครับจะทำการกัดกร่อนแล้วก็ทำให้ตัวของสนิมเนี่ยมันหลุดหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันต่อเลยครับ หลังจากรอคอยมาประมาณสัก5นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวของเจลกำจัดสนิม KERNIK นะครับทำหน้าที่อย่างไรกันบ้างนะครับอย่างที่บอกไปก็คือเราทำการป้ายนะครับทิ้งเจลไว้ที่บริเวณขาตั้งเดี่ยวแล้วก็ขาตั้งคู่มาดูของตัวขาตั้งคู่ก่อนนะครับวิธีการก็ง่ายๆก็คือว่าเราก็ใช้ในเรื่องของตัวผ้าหรือว่ากระดาษนะครับลูบไปเลยครับลูบไปเลยนะครับทำความสะอาดไปด้วยนะฮะ เอาล่ะ ชิ้นแรกนะครับบอกเลยว่าจริงๆแล้วสาหัสมากเนื่องจากว่าเป็นตัวของขาตั้งคู่ที่มีคราบสนิมเนี่ยติดแบบนานมากนะครับประมาณสัก 3-4 ปีนะฮะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยตัวของสนิมเนี่ยหลุดไปแล้วนะครับหลุดหมดเลยแต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นเหล็กที่เป็นสีดำมันก็เลยมองเห็นยากหน่อยนึงนะครับแต่ก็แปลว่าหลุดแน่นอนนะครับตอนนี้คือจะเหลือแต่ในเรื่องของตัวชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานเหล็กแล้วก็จะมีสีดำติดๆไปด้วยนะครับตามต่อด้วยตัวของขาตั้งเดี่ยวนะฮะขาตั้งเดี่ยวก็เหมือนกัน ก็จะเห็นได้ว่าพอเราเช็ดไปปั๊บเนี่ยนะครับสนิมก็หายไป สนิมที่แบบเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับก็จะหายไปด้วยนะออกเหมือนกันนะฮะออกเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นสีดำๆนะครับมันก็เลยดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่มีอยู่ชิ้นหนึ่งนะฮะอันนี้ลองเล่นๆนะครับเป็นตัวของ ชิ้นงานที่เป็นอลูมิเนียมนะครับชิ้นงานที่เป็นอลูมิเนียมตรงนี้ ผมก็ได้ทำการเอาตัวของตัวเจลกำจัดสนิม KERNIK นะครับ แอบทาไปนะฮะก็จะเห็นได้ว่าจากเดิมเนี่ยที่มันเป็นลักษณะของคราบขี้เกลือแบบนี้นะครับตรงเนี้ยเนี่ยคือขี้เกลือนะครับ จริงๆตรงนี้ก็จะเป็นขี้เกลือเหมือนกันแต่ว่าตรงเนี้ยใช้ตัวของเจลกำจัดสนิม KERNIK หยอดลงไปก็ปรากฏว่าจะเห็นได้ว่าคราบขี้เกลือตรงเนี้ย หมดเลยเกลี้ยงเลยนะครับอันนี้ทำคร่าวๆนะไม่ได้แบบว่าเอาจริงเอาจังนะอันที่ยังเป็นขี้เกลืออยู่ยังไม่ได้ทำก็ถือว่าโอเคหายไปเหมือนกันนะครับ ต่อด้วยตัวของสว่านนะครับแท่นเจาะสว่านเดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าทิ้งเอาไว้ประมาณสัก5นาทีเนี่ยจะออกไหมนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของคราบสนิมแบบเบาบางนะครับ โอ้ออกฮะขาวจั๊วเลย ตอนแรกที่เป็นลักษณะของสนิมน้ำตาลนะครับตอนนี้ตรงนี้ขาวแล้วนะครับก็ถือว่าออกครับแล้วก็ตามด้วยด้านล่างนะครับด้านล่าง นี้ก็ป้ายนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ป้ายเยอะ อ่ะออกครับขาวจั๊วเหมือนกันนะครับ ขาวจั๊วเหมือนกัน อย่างกรณีที่จะเป็นในเรื่องของคราบที่เป็นคราบสนิมแบบเขาเรียกว่าคราบสนิมฝังแน่นนะครับสีดำๆแบบนี้จริงๆแล้วทางผู้จำหน่ายเนี่ยเขาแจ้งมาว่า สามารถที่จะป้ายทิ้งเอาไว้ต่อได้นะครับก็คือว่า ป้ายอันแรกเสร็จเนี่ยพอเช็ดเสร็จแล้วก็ป้ายอันที่2แล้วก็ทำการทิ้งเอาไว้ก่อนอันนี้คือกรณีที่เป็นคราบสนิมแบบเรียกว่าเกลอะกรังหรือว่าแบบว่าคราบสนิมที่ฝังแน่นนะครับซึ่งอันนี้ก็นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวก็คงจะออกมาดูอันนี้ดีกว่าอันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวคราบสนิมที่อยู่ในจานดิชที่เมื่อกี้เนี่ยเราทำการป้ายกันไปนะครับ ตัวจานดิสนะฮะประมาณอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็ได้มีการป้ายตัวของเจลกำจัดสนิม KERNIK แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูนะครับ ถูไม่ยากนะครับเพราะว่าเป็นเจลนะครับมันจะไม่เปิดไม่ฟุ้งแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยนะครับจริงๆแล้วทางผู้จำหน่ายเนี่ยเขาแจ้งมาว่าไม่กัดมือนะครับแต่ว่าด้วยความปลอดภัยผมว่าคนอื่นก็ใส่ถุงมือไว้ดีกว่าเพราะว่าในตัวของขวดเองเนี่ยก็มีการแจ้งเอาไว้ว่าให้ใส่แว่นตาแล้วก็ใส่ถุงมือป้องกันด้วยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าโอ้โหคนละเรื่องเลยนี่ อันนี้คือ before เห็นไหมครับ before ครับแล้วก็อันนี้คือ after นะครับ คราบสนิมต่างๆที่อยู่ในจานนี้ทั้งหมดหายหมดเลยนะครับ เพียงแค่ว่า แค่ ทิ้งเอาไว้ป้ายทิ้งเอาไว้นั่นเองนะครับมันก็ทำในเรื่องของตัวปฏิกิริยานะครับกัดทำให้สนิมออกหมดเลยนะครับแล้วก็เช็ดออกเบาๆจริงๆแล้วไม่ต้องใช้ตัวแปรงทองหลงทองเหลืองเลยเนี่ยเห็นไหมผมก็ใช้ในเรื่องของตัวกระดาษทิชชู่ธรรมดานี่แหละนะครับก็เช็ดออกแล้วจะเห็นได้ว่ามันใช้งานง่ายมากเลยนะครับประมาณนี้ นี่เห็นไหม โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าพอใจนะครับสำหรับตัวของเจลกำจัดสนิม KERNIK นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเห็นแล้วล่ะตามร้านฮาร์ดแวร์นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เคยลองวันนี้ก็เลยเอามาลองดูก็คือมันใช้งานได้จริงๆนะครับสนิมที่ว่าเป็นคราบเกิดกลางอยู่นะครับก็สามารถเอาออกได้โดยวิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยากเลยอย่างที่เราได้เห็นกันไปนะครับใครที่สนใจนะครับตัวของเจลกำจัดสนิม KERNIK นะครับสามารถหาซื้อได้ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับหรือว่าจะสั่งทาง SHOPEE ก็ได้นะครับราคาไม่แพงครับ250 มิลลิลิตรอยู่ที่390 บาทเท่านั้นเองนะครับใช้ได้นานมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับก็เอาเป็นว่าใครสนใจอยากจะลองก็ลองดูเองเลยแล้วกันเพราะว่าผลงานก็อย่างที่ได้เห็นนะครับว่า สนิมมันออกจริงนะกับตัวของเจลกำจัดสนิม KERNIK ครับผม โอเคครับวันนี้ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมารีวิวอีกก็ติดตามชมแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ